นี่นะครับ FC ก็ วันนี้น่าจะมีงานใหญ่นะครับก็ติดไฟแสงสีเสียงกันแล้วนะครับ นี่เนาะ เริ่มแล้วนะครับ FC ที่บรรยากาศนะครับ FC เห็นกันเลยว่า แต่ละที่แต่ละจุดนะครับ เริ่มติดไฟแสงสีเสียงกันแล้วนะครับเนาะ ตรงโน้นก็มีนะครับนี่ FC นี่นะถ้ากลางคืนจะสวยงามมากนะครับ โอ้โหมีการ นะครับเนาะมีแผ่นะครับเนาะ มียืดได้นะครับมีบานออกนะครับเนาะโอ้โหเหมือน ดอกไม้ทีเดียวนะนี่ ขนาดกลางวันยังดูสวยงามเหมือนนกอะนก กลางปีกนะครับเนี่ย เอา นกกลางปีกเนาะ ดูสวยงามมากนะครับนี่ โอ้โหนะครับ แสงสีเสียงต้องมีแน่นอนนะครับ FC นี่เนาะ มุมนี้ก็มีอีกนะครับเนาะเป็นรูปปลานะครับเนาะปลา นี่นะครับเนาะ เป็นรูปปลานะครับนี่ นี่นะครับเนาะนก กลางปีกนะครับรูปนกกลางปีกนะครับเนาะนี่แสงสีเสียงนะครับวันนี้น่าจะมีแน่นอนนะครับ FC คือบรรยากาศ นี่นะครับ FC ก็มาดูนะครับต้นตะเคียนนะครับนี่เนาะ นี่นะครับน่าจะใช่ครับมีแต่แป้งเต็มไปหมดนะครับ FC นะครับ มีคนก็เอาแป้งมาป้ายแปะแล้วก็เอามาโรยนะครับนี่เอามาถูทานะครับ เพื่อส่องหาตัวเลขนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ โอ้นะครับมีหลายต้นเลยนะประมาณ 3-4 ต้นนะครับ นี่เนาะฝั่งโน้นก็มี ต้นตะเคียนนะครับที่ตายแล้วนะ เขาก็มานอนไว้นะครับ นี่เนาะ โอ้โห เอาไว้ที่นี่คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ FC นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลปู่ตา กุดนะครับเนาะ นาแซง ศาลปู่นากุดตาแซงนะครับ นี่นะครับ FC โอ้นะครับตอนแรกคิดว่าของปลอมนะครับ FC เต่านึกว่าของปลอมนี่ไม่ใช่ของปลอมนะนี่ของจริงนะครับนี่โอ้โห ลืมตาแป๊วๆนี่ไม่น่าจะของปลอมนะครับเต่าจริงๆนะครับ FC นี่นะครับ อันนี้ก็คือศาลนะครับเนาะ ศาลปู่ตานะครับ นี่นะครับ คือศาลจริงๆเลยนะครับ นี่ FC อ่ะ นี่เนาะ ศาลปู่ตาใครแวะเวียนมานะครับ แล้วก็มา บูชานะครับ มาหา ทำให้ สบายใจนะครับ แล้วก็หาโชคหาลาภนะครับเนาะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับที่นี่นะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่สักการะนะครับ พระนาคปกนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ น่าจะเป็น พระพุทธเจ้าหรือนะครับเนาะพระพุทธเจ้าเนาะ ทรง ปางห้ามญาตินะครับ นี่นะครับ พระนาคปกนะครับข้างล่างนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับเนาะ ที่เลี้ยงปลานะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นที่เลี้ยงปลานะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่เดียวกันเนาะ เป็น นี่นะครับ เป็นสระนะครับสระ เลี้ยงปลานะครับ ใครจะเอาอาหารมาให้ก็ยินดีนะครับ แต่ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลนะครับเนาะ ศาลเจ้าที่นะครับ นี่นะครับเนาะ โอ้โห นี่ รอยจุดธูปนะครับ แล้วก็หาหวยนะครับเนาะ ตาม ภูมิปัญญานะครับ ชาวบ้านต้องมีการขอเลขขอโชคขอลาภกันทีเดียวนะครับ นี่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น คลองขุดนะครับ คลองขุด ของชาวบ้านเนาะ ขุดเพื่อกักเก็บน้ำนะครับ เอาไว้ทำการเกษตรก็ได้ ปล่อยปลาปล่อยอะไรนะครับ แล้วนี่นะครับ นี่โอ้โหนี่นะครับเนาะมองงงง นะครับ ยังงงอยู่นะครับ นี่ ควายนะครับ ควายของชาวบ้านนะครับ นี่ FC โอ้ก็มาดูทางนี้นะครับ FC นี่เนาะ โอ้เล่นน้ำสบายเลยครับโอ้โหร้อนมากนะควาย ต้องลงเล่นน้ำนี่ชอบมากนะน้ำเนี่ย นอนสบายนะครับ นี่ โอ้โห เย็นสบายสิเนาะ โอ้มีหอบมีหอบโอ้เล่นน้ำเย็นสบายเป็นไง โอ้โห นี่เนาะ FC นะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีสระบัวนะครับเนาะบัวที่ขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับบัวที่ขึ้นนะ FC นี่นะครับคลองก็ยาวไปนู่นเนาะนะครับเนาะ ยาวออกไปทางนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ อาจจะเป็นนอกนะครับ นอกตัวเมืองนะครับเนาะ นอกตัวเมือง ก็เงียบสงบดีก็เหมือนชนบททั่วไปนะครับ นี่นะครับ FC มันตามนะครับนี่ ควายตามแล้วนะครับ โอ้โหมอง สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมายังไงกัน บัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นี่ครับ เขาวิ่งมาแอดก็ต้องวิ่งนะครับ FC นี่เนาะ สงสัยนะครับ โอ้นี่นะครับ FC ดูเขานะครับ ท่าทางจ้องจะเอาเรื่องนะเนี่ยนะครับเนาะ จ้องแล้วจ้องจะเอาเรื่องนะครับเนาะ ก็นี่นะครับบรรยากาศเนาะวันนี้ ก็มาถ่ายนะครับตามวิถีเนาะ คนที่อยู่ข้างตัวเมืองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วิถีชาวบ้านเป็นแบบไหน ก็เหมือนชาวบ้านที่อยู่ชนบททั่วๆไปนะครับนี่ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ